เพราะสภานี่เขาโต้เถียงกัน ยิ่งอภิปรายนั้นประชาธิปัตย์ก็ต่ำไปเอง ค้านทุกเรื่องแต่ในที่สุดก็ลงมติ ประชาธิปัตย์แปรยติอภิปรายแสดงว่ายอมรับในกระบวนการ แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ พี่น้องที่เคารพ ผมเสียใจที่สุด ที่ฝ่ายนิติบัญญัติเสียเอกราชให้แก่ฝ่ายตุลาการครับ ฝ่ายตุลาการไม่มีอำนาจสร้างกฎหมายขึ้นมาเอง ประกาศล่าอาณานิคมฝ่ายนิติบัญญัติ ถ้าผมเป็นสส ผมไม่ยอม คนเลือกมา265 ล้าน265 คน ไปให้คนกระจอกกระจอกอย่างนั้นมาตัดสิน พี่น้องที่เคารพผมไม่อยากบอกว่าคุณวสันต์เนี่ยเคยอยู่สำนักงานทนายความเสนีปราโมทก็เป็นเรื่องของคุณ ผมไม่อยากบอกว่าคุณเคยเป็นยุวประชาธิปัตย์ผมก็เป็นเรื่องของคุณ คุณศรัทธาประชาธิปัตย์ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ลาออกจากศาลซะแล้วก็มาสมัครผู้แทนแข่งกัน นี้ฝ่ายนิติบัญญัติเขาผ่อนให้คุณเต็มที่แล้วนะ อัยการก็วินิจฉัยแล้วบอกว่าต้องผ่านอัยการก่อน เลขาธิการรัฐสภาก็บอกว่าเป็นอำนาจชอบธรรมของสสสวที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่มีองค์กรไหนแก้ได้ เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญครับ อาจารย์ ศาสตราจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรแห่งรัฐศาสตร์จุฬาบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญนี่เหาะเหินเกินกรุงลงกาครับ กรุงลงกามีแค่นี้แต่คุณเหาะเหินไป ผมไม่เคยเห็นศาลถอนประกันครับ ผมไม่เคยเห็นศาลถอนประกันโอ้ย คู่ความก็ไม่ใช่ โจทก์ก็ไม่ใช่จำเลยก็ไม่ใช่ พี่น้องที่เคารพ ศาลรัฐธรรมนูญคนนี้เนี่ยไปแก้ไขคู่ความเอง เขาร้องรัฐสภาเป็นผู้ถูกร้อง แต่ศาลรัฐธรรมนูญไปแก้ว่าเป็นประธานรัฐสภาหมายถึงนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ เอาอำนาจอะไรไปแก้ชื่อคู่ความ เลิกเถอะ เสียดายเงินภาษีครับ แสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาท ผมรู้ว่าหลายคนเนี่ยเคยสนับสนุนคมช.ผมไม่อยากเอ่ยชื่อครับนี่กลัวเขาฟ้องจรัญภักดีธนากุลครับ ท่านทั้งหลายทราบดีคนคนนี้ไปนั่งปรึกษาที่บ้านนายปรีมาลากุล พร้อมคนหลายๆคนอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร เมื่อเสร็จรัฐประหารไปเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม ประธานศาลฎีกาไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หลังจากพ้นอำนาจไปจะกลับกระทรวงยุติธรรมเขาไม่ให้เลยค้ำถ่อไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ คนคนนี้ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญต้องแก้ได้ เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนจะแก้ได้ คนเหล่านี้เป็นศาลรัฐธรรมนูญ ทำหน้าที่ให้ความยุติธรรม ประเทศชาติมันจะไปยังไง ความยุติธรรมไม่มีสามัคคีไม่เกิด วันนี้ไม่ได้มาปลุกระดมแต่มายุยงโดยเฉพาะ เป็นไรเป็นกัน ลุยไม่ลุย ลุยที่ไหนล่ะ พี่น้องครับ ไม่ต้องตื่นเต้นศาลรัฐธรรมนูญทำผิดเขาคงผิดไปเอง ไม่มีอำนาจใดแล้วครับที่จะมาทนกระแสทานต่อสู้กับอำนาจของประชาชน ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชน อดทนไม่ไหวแล้ว มากลั่นแกล้งจตุพรพรหมพันธุ์ได้อย่างไร ตู่จ๋าไม่ต้องอดข้าว ไม่ต้องอดข้าวกินเข้าไป อย่าอดอดแล้วมันตายจริงๆนะน้อง อดแบบจำลองสีเมืองก็ได้ อดไปด้วยกินนมไปด้วย เพราะแม่เห็นกินข้าวด้วยอ่ะ อย่าให้จตุพรมีอันเป็นไปนะอดิศรทนไม่ได้นะ มึงมารู้กูว่ากูเป็นใครอ่ะ ขนาดกูยังไม่รู้ว่ากูเป็นใครเลย เพราะฉะนั้นความสามัคคีจะเกิดเมื่อความยุติธรรมเกิดขึ้นครับ ผมอยากให้ดูเสียงภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ว่าคนเหล่านี้เคยพูดไว้อย่างไร เริ่มต้นจากพิภพธงชัย พันธมิตรพูดเรื่องรัฐธรรมนูญว่าไง เริ่มต้นจากจรัญ ภักดีธนากุลพูดว่าอย่างไรและเริ่มต้นโดยปิดท้ายโดยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับเปิดให้พี่น้องฟังนะครับก่อนที่จะจบการปราศัย จะได้รู้เห็น สันดอนสันดานของพวกนี้ เมื่อมีอำนาจพูดอย่างหนึ่ง ไม่มีอำนาจพูดอย่างหนึ่งไอ้ส้น ไอ้ส้น ไอ้ส้น ผมไม่ได้พูดคำหยาบพี่น้องต่างหากที่พูด ความจริงส้นกับตีนเนี่ยมันก็ตีนเรานั่นแหละ ไม่ทราบว่าทาง เจ้าหน้าที่พร้อมหรือยังครับ พร้อมเปิดดังๆเลยครับ เริ่มจากพิภพธงชัยพันธมิตรพันธมานมันพูดว่ายังไง เพื่อจะให้รู้กำพืช พูดอย่างหนึ่งเมื่ออยู่อย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่ง เฉลิมอยู่บำรุงมารอเวทีแล้วครับ เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอสักนิดนะครับเพื่อจะได้ทบทวนความทรงจำ ครับ ก่อนจะชมคลิปวิดีโอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเคารพธงชาติก่อนนะครับ ใช่ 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 สู้ไม่สู้พี่น้อง โอ้ยังเหมือนเดิมเลยเนี่ยยังเหมือนเดิมครับเปิดคลิปสักหน่อยครับเปิดคลิปสักหน่อยนะครับเพื่อจะให้ประชาชนได้เข้าใจว่าสันดานพวกนี้เป็นยังไงครับพร้อมไหมยังครับเจ้าหน้าที่ครับเชิญเลยครับ
เรามีเงื่อนไขอะไรบ้าง เรามีเงื่อนไขว่า
นี่พี่ภพธงชัยนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องนำไปสู่การปฏิรูปทางการเมือง ในการแก้ไขมาตราต่างๆที่ยังไม่สมบูรณ์ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เงื่อนไขอันนี้จะส่งต่อกับใครจะส่งต่อกับพรรคการเมือง ให้กำหนดเป็นนโยบายว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน จะต้องมีการปฏิรูปทางการเมือง โดยมีประชาชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง และจะต้องนำรัฐธรรมนูญฉบับ 2550 ถ้าผ่านนะครับ นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองที่ให้ตัวแทนของประชาชนเนี่ยเข้ามาดูรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งหมด แล้วก็จัดการใหม่
โหมันหน่อยครับโหพี่ภพธงชัยหน่อย
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เรายอมรับว่าไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด
พี่จรัญ ภักดีธนากุลนะครับ
แต่ เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดของการกลับคืนมาแห่งอำนาจของประชาชน การที่เราลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย จะให้ผลดีคือยุติ ระบบ ปฏิวัติรัฐประหารทันที
โหมาหน่อยครับโหมาหน่อย
คมช. สิ้นสภาพทันทีนะครับ ส่วนว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีมีข้อบกพร่องมีบางจุดหลายจุดที่ ท่านนำเสนอมาเนี่ย เราเริ่มกระบวนการแก้ไข นะครับการแก้ไขเนี่ย ผมก็อยากจะให้เราทำแบบเมื่อปี 2540 ครับ เราเสนอแบบให้ 50,000 คนเท่านั้นครับ แล้วก็สสในสภา1 ใน 4เท่านั้นครับ เสนอแก้ไขมาตราเดียวแบบที่เราเริ่มทำในปี 2540 นะครับแล้วให้กระบวนการนั้นน่ะ จัดทำกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนขึ้นใหม่
โหมันหน่อยครับ
ผมว่าชอบที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมไม่ชอบ
นี่อภิสิทธิ์นะครับ
ถามว่าสาระหลายเรื่องอย่างวุฒิสภามาจากสรรหา
อภิสิทธิ์นะครับ
ชอบไหม ไม่ชอบ นะครับแต่ผมคิดว่าไปได้ แล้วที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศว่าอยากจะให้รับฉบับนี้เนี่ยก็เพราะว่าผมคิดว่ามันทำให้ความแน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้นและบ้านเมืองมันเดินไปข้างหน้าได้ นะครับผมไม่เคยพูดว่าถ้าไม่รับแล้วไม่มีเลือกตั้งภายในปีนี้หรืออะไรแต่ผมบอกได้ว่าถ้ารับ ไอ้ความแน่นอนในเชิงกรอบเวลามันเกิดขึ้นทันทีถ้าไม่รับมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอีกหลายจุดจะได้ฉบับไหนจะแก้ไขอย่างไรกรอบเวลาในการทำกฎหมายลูกจะเป็นอย่างไรกรอบเวลาที่จะมีการเลือกตั้งหรือจะมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาอีกเพราะว่าบอกว่าไม่รับแปลว่าอย่างนั้นแปลว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ยทุกข์กับการเมืองที่มีปัญหามา2 ปี นะครับเศรษฐกิจมีปัญหาความไม่สงบมีปัญหานะครับถึงเวลาเดินหน้ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้ดีเลิศ แต่ดีพอที่จะทำให้บ้านเมืองเดินข้างหน้าแล้วก็ไปแก้ไขเอา ผมพูดอย่างนี้เนี่ยผมขอย้ำว่าผมอยู่ในเหตุการณ์เมื่อปี 2535 วันนั้นเนี่ยผมก็จำได้ว่าเคยมีคนพูดว่ารับปี 34 ไปก่อนครับแต่วันนั้นไม่เหมือนวันนี้เพราะวันนั้นรัฐธรรมนูญปี 34 เปิดช่องให้สืบทอดอำนาจมันจึงเกิดปัญหาแต่วันนี้ฉบับปี 50 มันไม่ได้สืบทอดอำนาจแบบนั้นเพราะฉะนั้นหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ต่อมาเลือกวุฒิสภาอีกเกินครึ่งหนึ่งนิดหน่อยเนี่ยก็จะไปว่ากัน นะครับผมทราบนะครับว่าเมื่อสักครู่ท่านประธานอุทัยท้าตัดคอท่าน แต่ว่าผมอยากจะเรียนว่าจริงผมก็ไม่ประสงค์นะครับเพราะไม่รู้จะเอาคอท่านไปทำอะไร แต่ว่าการแก้ไขเนี่ยผมมั่นใจว่าเกิดขึ้น
โหมาหน่อยครับโหมาหน่อย
ไม่ว่าฉบับนี้หรือฉบับไหนนะครับขอถ้าปปช.รัฐบาลไปหยิบฉบับไหนมาใช้กรณีไม่รับการแก้ไขเกิดขึ้นแน่นอนที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองที่จะเข้าไปอยู่ในสภาหลังการเลือกตั้งเนี่ยมีสองพวกเท่านั้นเอง พวกหนึ่งคือไม่เอาฉบับนี้อยู่แล้ว อีกพวกหนึ่งคือบอกแล้วว่ารับแล้วจะไปแก้ไข ดังนั้นเนี่ยทุกพรรคเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่ายังไงก็ต้องแก้ไขฉบับนี้ ผมจึงมองไม่เห็นว่าจะไปสรุปได้อย่างไรว่าหนึ่งคนที่เข้าไปอยู่ในสภาเป็นพวกได้ประโยชน์จากฉบับนี้จะไม่แก้ไขผมบอกได้เลยนะครับถ้าผมลงผู้แทนแล้วได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมได้ประโยชน์จากฉบับนี้ผมไม่เป็นผู้แทนผมก็จะยกมือแก้ไขฉบับนี้และผมเชื่อว่ามีคนเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่คิดเหมือนผมเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าแก้ไขได้นะครับและการที่ประชาชนเข้าชื่อได้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เคยมีสิทธินี้มาก่อนจะเป็นแรงกดดันไม่มากก็น้อยต่อพรรคการเมืองให้มีการตอบสนองเพราะฉะนั้นผมยังมั่นใจว่าฉบับนี้แก้ไขได้แล้วก็ถ้ารับไปเนี่ยบ้านเมืองก็เดินหน้าได้นะครับกลับคืนสู่สภาวะปกตินะครับมันไม่เลิศเลวมันไม่สมบูรณ์นะครับแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนกลัวนะครับนี่คือแนวทางที่ผมมองจากสภาพความเป็นจริงที่ติดตามการร่างแล้วก็จากประสบการณ์การทำงานการเมืองมาประมาณ15
โหมาหน่อย
ปีครับ
โหมันดังๆ
ผมไม่ขัดข้องแล้วครับถ้าในอนาคตเหมือนกับที่คณะกรรมการสมานฉันท์เสนอไว้ว่าในระยะกลางระยะยาวอยากจะทำสสรกันอีกรอบไหมอยากจะเอาเรื่องนี้ไปหาเสียงกันในการเลือกตั้งครั้งหน้า
โอ้
ไม่ขัดข้องเลยครับ
ย
ก็มาถึงรัฐธรรมนูญปี 2550 แน่นอนครับ มาจากการรัฐประหาร และตรงนี้ครับที่มันเป็นเหมือนกับแผลอยู่ในจิตใจของหลายๆคน บางคนไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญปี 2550 ครับ แต่ไม่ชอบเพราะมาจากการรัฐประหารเป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้ แต่เจตนาผมเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรแอบแฝง และผมเดินหน้าเสนอให้รัฐสภาเนี่ยช่วยกันทำเรื่องนี้เถอะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าเรายืนยันว่ารัฐสภาแห่งนี้เนี่ย มีความชอบธรรมมีอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจเราไว้ในเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แต่เราจะใช้อำนาจนั้นด้วยความรับผิดชอบ
โหมันดังๆ
เรามีเงื่อนไขอะไรบ้าง
พี่น้องที่เคารพ มันผู้ใดพูดอะไรไว้ ถ้าไม่ปฏิบัติตามขอให้มันตกนรกหม้อแกง ขอให้พรรคการเมืองของพวกมันจงพินาศชิบหาย พลังประชาชนเดินหน้าต่อไป ไม่มีใครมาขวางหน้าพลังของพรรคเพื่อไทยได้ ลุยแก้รัฐธรรมนูญ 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 แล้วนำทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทย อันดับต่อไปท่านจะได้พบกับขุนศึกฝั่งธนรูปหล่อที่สุดเดี๋ยวนี้มีหลานหล่อกว่านะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสำหรับผมร้อยตำรวจโทอดิศรขอบายบายก่อนครับ